ประเด็น ประเด็นตัวเราเนี่ยแหละ โอเค อ่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัว
ครับสวัสดีครับผมเจษครับผมรับบทเป็นท็อปครับ
สวัสดีครับผมต้าครับรับบทเป็นพีครับ
สวัสดีครับผมคอปเปอร์ครับรับบทเป็นจินครับ
สวัสดีครับอาร์ตรับบทเป็นปอครับ
สวัสดีครับตูเจครับรับบทเป็นครูเก่งครับ
เดี๋ยวถามต้ากับคอปเปอร์ก่อนเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่ต่อยอดมาจาก THC ที่เราชนะ
ครับ
เป็นไง
คำถามนี้คอปเปอร์ตอบเลยครับ
โอเค
โยนเก่งมาก
โยนเก่งมากครับก็ต้องพูดก่อนว่าหลังจากจบรายการ TSC ไปนะครับเราก็ได้มีการเดินทางไปถ่าย Awesome Magazine ที่ญี่ปุ่นกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นทริปที่สนุกมากๆจริงๆครับได้เที่ยวเล่นได้ประสบการณ์ดีๆครับผม
อืม
นอกจากนั้นเรายังได้เป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ใหม่ของ Loop Serum ด้วยนะครับผม ใช่ครับหลังจากนั้นมาก็นั่นแหละครับมาสู่ DFF เราก็ได้มีการเวิร์กช็อปมีการเตรียมตัวจนมาถึงวันที่ถ่ายที่เชียงใหม่แล้วก็มาถึงวันนี้เลยครับ
ครับ
แล้วตอนที่ไปถ่ายที่เชียงใหม่เป็นไงบ้าง
ขอบคุณครับ ผมสนุกมากๆเลยครับคือ มันเป็น feel แบบ เด็กเด็กหออยู่ด้วยกันอยู่ที่เดียวกันเราไปเรียนพร้อมกันนะเราไปเรียนตั้งแต่
อืม เดี๋ยวครับ
เราไปทำงานเราไปถ่ายกันตั้งแต่ตี 5กลับมาประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรอย่างนี้แล้วแบบโอ้โหมัน intense มากๆมันเหนื่อยมากๆแต่คือทุกคนมีกำลังใจที่ดีมากๆแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แบบช่วยเหลือกันทุกอย่างแล้วก็ ไอจากตอนแรกที่ เราสนิทกันอยู่ในระดับหนึ่ง พอไปนู่นคือแบบมันทะลุเพดานไปโอ้โหหลายชั้นมากเลยครับ มันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะแล้วก็ผมว่ามันเป็น memory ที่ดีมากๆ
เราเป็น roommate กันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ่าใช่ครับ
สนิทกันขึ้นกว่าจากในรายการนี้
โอ้โหแน่นอนครับแน่นอน
อืม
สนิทกันเยอะมากเราคุยกันเยอะเนาะแบบเวลาตอนดึกๆเราจะมีแบบ topic แปลกๆมาคุย
เรียกว่าอะไร topic deep talk อย่างนี้นะครับผม
เออ topic deep talk มาคุย
นิฟทอ
คือเราเปิดใจคุยกันเยอะครับผมจนเรารู้กันว่าเฮ้ยเราชอบอะไรเหมือนกันก็เยอะเหมือนกันนะเช่นผมชอบกินพี่ต้าก็ชอบกินส่วน
อืม
ผมชอบไปเที่ยวพวกธรรมชาติ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ก็ชอบเที่ยวธรรมชาติเหมือนกันครับแต่
ใช่
อืม
ก็จะรู้ว่าบางอย่างเราก็มีอะไรที่ไม่เหมือนกันเช่นหนึ่งอ่ะผมเป็นคนนอนเร็วมากพี่ต้านอนดึก <laughs> หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ต้าเป็น
อยู่ห้องมัน
<laughs> รู้สึก
ไม่ต้องสืบในห้องใคร
เออห้อง
ครับผมแล้วเราก็เหมือนกับได้รู้ด้วยว่า พี่ต้าเนี่ยเป็นคนที่กล้าแสดงออกมากกว่าผมแล้วก็กล้าแสดงอารมณ์มากกว่าผมซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับ ผมถือว่าพี่ต้าเป็นพี่ชายที่ดีมากเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในห้าคนนะ คอปเปอร์คนเดียวที่ยังไม่เคย
อ่า
ใช่
คิดว่า
จริงๆเคยผ่านมาเรื่อง
เอ้ย
อ๋อเคยผ่านมาหมดแล้ว
นึงแล้วครับผม แต่ว่าถ้าพูดถึงแนวการแสดงไม่เคยเจออะไรที่มันแบบดุเดือดขนาดนี้มาก่อนครับ
อ่ะ
น่าจะทุกคน
แล้ว ให้คำปรึกษาอะไร
โอ้โห
อะไรน้อง
จะมีเรื่องอารมณ์ครับเรื่องอารมณ์เป็นแบบเหมือนคอปเปอร์เขาเป็นคนที่ยิ้มเจออะไรก็ยิ้มเจอคนด่าก็ยังยิ้ม
อืม
ใช่
ก็เลยต้องแบบเหมือนบอกเขาแบบ เหมือน ให้เขาทำอารมณ์อื่นๆบ้าง
express อย่างอื่นออกมาบ้าง
ใช่ใช่อ่ะไหนลองโกรธโกรธ
นะกด
โกรธครับ
ขอบคุณครับ
นั่นแหละครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
เฮ้ย ขออีกอันหนึงขออีกอันหนึง
อ่า
เอาอะไร
ตกใจ
ตกใจตกใจเฮ้ย
ตกใจ
เฮ้ย
แล้วในเรื่องเนี่ยเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ของคู่เรา
อืม ยากเลยเอาง่ายๆว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วกันครับผมไม่ชัดเจนแบบไม่พูดเยอะเดี๋ยวหลุด spoil ฮะ อ่ะ
เป็นความสัมพันธ์ เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนสนิทกันด้วย
เป็น friends
เพื่อนสนิทกันด้วย
หนี มีคนจิกรออยู่
เป็นเพื่อนกันเป็น อืม
อืม
โอเคก็เป็นเพื่อนกันคลุมเครือครับคลุมเครือ
อืม
เราเมื่อกี้ทำไมถึงเลือกเพลง ฝันหวานไอ
เพลงนี้มาร้องคือ เพราะว่ามัน เป็นเรื่องราวของคนสองคนที่ มันอยู่ไกลกันแล้วก็เหมือนแบบอยากจะส่งความรู้สึกเนี้ยไปให้คนนึง แต่เขาก็แบบจะรับได้หรือรับไม่ได้อะไรมันก็เป็นไปตามเรื่องราวของ ในเรื่องของเราแล้วก็ในเนื้อเพลงด้วย ครับ
เรารับใช่ไหมเมื่อกี้เราอยู่ไม่ไกลนะ
ก็ หมายถึงใครรับได้เขารับได้ไหม
อืม
ก็ได้อยู่ครับ
อืม
แล้วอยู่เพราะว่า
ได้อยู่ที่แปลว่า
ได้
ได้
ได้โอเค
อ่าโอเค
เนื้อเพลงมันมี
เนื้อเพลง relate กับตัวละครไหม
อืม
ถ้ามองว่า relate มันก็ relate ได้ ถ้ามองว่า relate ก็
อืม
relate
ส่วนตัว
ก็นิดนึงครับ
คือผมว่าเพลงฝันหวานไอจูบนะครับมันมีความสัมพันธ์กับ ตัวละครผมกับจินเอ้ยตัวละครผมกับพีในเรื่องครับผมซึ่ง
พี่
นั่นแหละครับผมเพลงนี้มัน เหมือนเล่าเรื่องเราสองคนเลยก็ได้ครับในเรื่องครับโดยไม่ spoil ครับ
อื
อืม
ม โอเคโอเค
เนื้อเพลงว่าไงบ้างนะ
อ่ะมาถึงสามคน
เอ๊ะ
อ่ะ
เล่นเป็นใครกันบ้าง
ครับผมเป็นท็อปครับผม
ครับผม
character มี
character ของเขาจะเป็น ตัวป่วนประจำแก๊งหมดนี้ครับ
อืม
พูดไปก็กลัวไป
กลัว อยู่เปล่าอยู่เปล่า
แต่ปวดมากปวดจริงคนนี้ปวดจริง
ป่วน
อืม
ประมาณนั้นครับ
อ่า ก็ส่วนนั้นรับบทเป็นปอก็อย่างที่บอกไปเป็นคนที่แบบหล่อมากแล้วก็รวยมาก
ว้า
แต่จริงๆแล้วปอเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคนที่รักเพื่อนเนาะเออแบบว่าพยายามอยากให้แบบ อยู่กับเพื่อนแล้วมันสนุกมีความสุขอะเนาะ
อืม
แล้วก็แต่ว่าเรื่องอื่นๆก็ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเขาหาว่า spoil
แน่แน่
ขอเก็บไปดูที่ในเรื่องเลยละกัน
แต่จะบอกว่าตัวละครอัสคือเป็นตัวละครที่คิดว่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็น
อ่าใช่
แน่นอนแน่นอน ใหม่ใหม่มาก
น่าจะ ใหม่ใหม่สำหรับอาร์ตน่าจะยัง ไม่เคยเล่นอะไรประมาณนี้มาก่อน
เหมือนกันครับก็สำหรับผมเองเล่นเป็นครูเก่งเนาะก็ มีความแบบท้าทายเยอะมากพอมาเล่นเป็นบทครูเก่งแล้วเนี่ยคือแบบ <laughs> ไม่เกี่ยวกับก้าวคือมันก็ต้องมีการแบบทำการบ้านเยอะมากคือผมเองก็ต้องลดไซส์ตัวลงมาเพื่อที่จะให้สมบทบาทกับครูไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าแบบเป็นนักกล้ามเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ลดแล้วเหรอ ลดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่
นี่ลดแล้วจริง
ใช่นี่ลดแล้วลดแล้ว
นี่ลดแล้วตอนแรกกับเหมือน
นี่เล่นเบาๆใช่ใช่
ไอ้นี่เลยครูฟิตเนสอะ เทรนเนอร์
เทรนเนอร์ปั๊มปั๊มอย่างเงี้ย ใช่ก็จะเป็นครูที่คอยแบบเอ็นดูเด็กเวลาเด็กมาขอคำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นคนที่แบบ คอยให้คำแนะนำกับเด็กๆทั้งหลายครับก็ อยากให้ทุกคนแบบติดตามรับชมครับรับรองว่าสนุกครบรสแน่นอน
เนี่ย
ครูเก่งนี่ครูวิชา
ๆ
จำได้ไหมเนี่ยว่าสอนวิชาอะไรเนี่ย
เพศศึกษา
ไม่
ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
พละศึกษาไหมล่ะ
อ๋ออ๋อพละพละพละ
พละศึกษาสุขศึกษาและพละศึกษาแต่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือ ครูเก่งเนี่ยสอนคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษครับ นะ ก็
มีความรู้
ดูมีความรู้ แต่ความจริงคือ
ได้ไหม
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็เดี๋ยวคือจะต้องบอกอย่างนี้มัน
โอเค
มีความซับซ้อนหลายอย่าง เกี่ยวกับ บทของแต่ละคนนะครับคือผมว่ามันมีความยากง่ายทุกมิติเลยคืออยากให้ทุกคนแบบ
อ่าใช่
ติดตามชมผมเชื่อว่าระทึกขวัญทุกวินาทีที่ดูแน่นอนแค่ trailer ดูก็รู้แล้วใช่
ใช่แล้ว
ระทึกมาก
เมื่อกี้แอบเห็นในเหมือนจะเป็นตัว cover อาร์คนี่เหมือนจะเป็นตัวนำพาเรื่องราวมาหาน้องๆเหมือนกัน
อ่าประมาณนั้น ประมาณนั้น
พูดไปน่าจะรู้เลยนะ
ตัวเดินตัวเดิน
แอบถามสามคนเนี่ยตอนไปอยู่เชียงใหม่ คนอื่นเขาไม่ roommate กันทำไมเรานอนคนเดียว
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมไปแค่2 วัน ไปอยู่วันหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งถ่ายแล้วก็บินกลับเลย ใช่ก็เลยแบบว่าไม่ได้มี roommate อะไรครับใช่
มีนี่
ไม่มี
มี roommate เราอะ
ใคร
กุ๊กกู
ไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มี
งั้นให้ตัวแทนฝากหน่อยค่ะ จะได้ชมกันเมื่อไหร่
อ่า
ก็ DFF รับชมได้วันที่ 23 ธันวาคมนี้ครับ ที่
ช่องวัน31นะครับ แล้วก็บนแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับบนช่องวัน31รับชมได้ตอน5ทุ่มนะครับ ส่วน iQIYI รับชมได้ตอนเที่ยงคืนครับ
ครับ
ในไอชีจะเป็นเวอร์ชัน
เวอร์ชัน uncovered
ช่องวัน ช่องวัน
ฮะ อ้าวสี่ทุ่มครึ่งโอเคครับ
โอเค
อ๋อเมื่อกี้เลย
เปลี่ยน
5 ทุ่มครึ่ง
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้
โอเค
โอเค 5 4 3 2ป่ะกีฬา
อ่ะ
โอเคก็ ฝากติดตามนะครับ เพื่อนตาย DFF Dead Friend Forever วันที่ 23 ธันวาคมนี้ถ่ายเป็นตอนแรกครับ
แล้วก็สามารถดูได้ทางช่องวัน31นะครับ ตอน4ทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์นะครับ แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยดูบนiQIYI แบบ Uncover Version นะครับ ตอน5ทุ่มครึ่งครับ
Yeah
ครับผม
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
ถ่ายรูปนะคะ